ครัว ห้า ดาว สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับครัว
สวัสดีครับ
ห้า
ห้าดาว
ดาว วันนี้เราจะทำเมนูอร่อยอีกแล้ว
Something to gift for Valentine's Day.
อู้โอเค วาเลนไทน์ก็สามารถที่จะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าหนุ่มสาวหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็วาเลนไทน์ก็มีทุกวันได้ ถ้าเรามีความรักในหัวใจ You have love in heart, you can be everyday Valentine. Today what you will make it?
Uh, we will make a rum praline.
วันนี้เชฟจะทำเมนูที่ชื่อว่ารัม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ รัมพาลิน เราจะทำตัวเนื้อเค้กก่อนนะคะ เนื้อเค้กเนี่ยก็เราจะแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ สี่ฟอง
Yes. Okay, so we start with the egg white.
เราจะตีไข่ขาวก่อน
พอแล้ว
โอเค ตอนนี้นะคะ ไข่ขาวของเชฟก็ตีพอแล้ว ไม่ต้องเยอะมากก็ประมาณนี้ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเค้กจะกระด้างนะคะ โอเค เชฟก็จะเตรียมส่วนผสมของของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งสาลี
Okay, baking powder, baking soda,
เบกกิ้งพาวเดอร์คือผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดา
and tulip gold.
ทิวลิปโก เชฟก็ร่อนผงทิวลิปโกนะคะ เป็นผงโกโก้แบบเกรดพรีเมียม เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นแบบมีกระป๋องแบบนี้ก็ได้ สามารถที่จะตักได้อย่างสะดวกสบาย ข้างในก็จะมีซองนี้ตัดเปิด แล้วก็ปิดฝาแบบนี้อากาศก็ไม่เข้านะคะ หรือว่าถ้าใช้หมดแล้วซื้อแบบ refill แบบนี้ แล้วก็เทใส่กระป๋องแบบนี้ เก็บไว้ใช้ได้นานๆค่ะ สามารถที่จะทำเป็นชงเป็นเครื่องดื่ม เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ดีค่ะ หรือว่าทำเบเกอรี่ทำขนมอะไรได้เยอะแยะมากมายค่ะ ทิวลิปโกค่ะ เชฟก็จะตีเนย
And sugar.
แล้วก็น้ำตาล
Okay, so this uh, love is spicy, right?
Spicy แล้ว
Spicy love. So we put uh, clove and uh, nutmeg and uh, cinnamon.
Nutmeg Cinnamon เราก็จะใส่ในส่วนผสมของของแห้ง
So a little bit of clove.
Clove แล้วก็ Cinnamon McCormick Cinnamon กลิ่นของอบเชยนะคะ หอมหอม พอไหม
A little bit more cinnamon. Okay.
แล้วก็ nutmeg ลูกจันทร์ป่นค่ะ ของ แมคคอมิก
Okay. พอแล้ว
พอแล้ว โอเค นิดหน่อย
And we can add the egg yolk to our butter and sugar.
ก็ ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ เราใส่นมลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเหรอเชฟ
Mm-hmm. And dry ingredients, we can start also.
เราก็ใส่ส่วนผสมของแห้งที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้วลง
Scrape a little bit too.
ถามเชฟว่าจริงๆเนี่ยเวลาที่เค้กช็อกโกแลตเนี่ยเราใส่พวกเครื่องเทศลงไปเนี่ยมันทำให้เพิ่มความเป็นมิติล้ำลึกลงไปของกลิ่นแล้วก็รสของตัวช็อกโกแลตเค้กวันนั้น
Okay.
เราก็ใส่ตัวไข่ขาวลงไป
Mm-hmm.
อ่ะเชฟ ตอนแรกเลยก็สามารถที่จะใส่ไข่ขาวลงไปแล้วก็คนให้ตัวไข่ขาวเนี่ยเขาแตกไปก็ได้ เนื่องจากว่าจะได้ทำให้ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันกับตัวไข่ขาวเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็เตรียมถาดอบนะคะ นี้จะเป็นถาดอบที่มีเรียกว่าเป็น siliconize หรือว่าเป็น non-stick เป็นถาดอบแบบที่ไม่ติดอยู่แล้ว แต่เราเพื่อความชัวร์ก็คือทาเนยแล้วก็โรยแป้งลงไปนะคะ สามารถที่จะใส่ถาดอะไรพิมพ์อะไรก็ได้ ใส่หม้อหุงข้าวก็ได้นะเชฟ จริงนะ
In your motorbike helmet, if you want, you can.
เอาใส่ เอาใส่หมวกกันน็อกเหรอ เรามาอบได้ ก็เกลี่ยให้ไปทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที จนกว่าเค้กของเราสุก King Stella Hand Sanitizer ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือพร้อมปรับอากาศแบบ ทู in วัน ขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก คุ้มค่า คุ้มราคากับ สี่ character จาก Little Cacao Friends มี สี่ กลิ่น ส้มยูสึ พีช แตงโม องุ่น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าและทางออนไลน์จ้า ในระหว่างที่เราอบขนมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมส่วนของที่จะเอามาผสมเป็น praline
Praline.
อันนี้นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลต Embassy จะเป็นแบบที่เขาเรียกว่า Couverture นะคะ เป็นช็อกโกแลตแท้ มีส่วนผสมของโกโก้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะละลายตัวช็อกโกแลต Couverture ตัวนี้ โอเค
Good. And we bake one of the cakes already.
แล้วเราก็จะมีเค้กที่มาดามตวงอบไว้ให้เชฟแล้วเรียบร้อย อันนี้ แบบว่า
And you bake as a heart
วาเลนไทน์ so it will be
for me ใช่ไหม
hard ใช่
Oh, that's so nice of you.
แต่ว่าเราจะใช้แค่ สามร้อยห้าสิบ
Yeah, because, uh, because we only have a little bit of rum, I cut your heart.
มีตาชั่งอยู่ไหนคะ ตาชั่งขอตาชั่งหน่อยค่ะ เราชั่งใส่ใส่โบไว้เลยไหม
ก็ได้
สามร้อยห้าสิบ กรัม
I cut your heart a bit more.
อ๋อ
And this one, we just crumble.
เอาอีกแล้ว นอกจากที่จะตัดหัวใจแล้ว ยังจะทำปู้ยี่ปู้ยำหัวใจมาดามอีกขยี้ขยำหัวใจ
When you, okay.
And then this one melt already. อันนี้เราก็ละลายช็อกโกแลต
Good.
Couverture ของ Embassy เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมาก ๆ เลยอ่ะ
Mm, that smell good, no? The spice cake.
อื มเปล่าหอมช็อกโกแลต
<laughs>
เราก็ใส่เหล้ารัมลงไปนะคะชูโอเค แล้วก็ rum extract ของ McCormick เพิ่มกลิ่นให้มันหอมตลบอบอวนมากยิ่งขึ้น ด้วย McCormick Rum Extract รัมสกัด
Good.
พอไหม
พอแล้ว
พอแล้ว โอเค เราก็เอาช็อกโกแลตนี้ผสมไป
Yeah, beautiful.
ก็อย่าทำให้มันแน่นเกินไป เพราะว่าอันนี้จะเป็นส่วนของไส้ที่อยู่ข้างใน แต่ว่าก็เอาความชุ่มชื้นขนาดขนาดที่ว่ามันปั้นได้หรือว่าจัดรูปทรงได้หลังจากที่เราปั้นเอาไว้เป็นรูปหัวใจนะคะ เราจะเอาไปเข้าช่องแข็งแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาเซ็ตตัวก่อนที่เราจะเอามาทำขบวนการอย่างอื่นต่ออีกเล็กน้อย แล้วก็เราจะมีตัวอัลมอนด์นะคะ สไลซ์ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่ว ให้สีเนี่ยเกรียมกว่านี้อีกเล็กน้อย อันนี้เป็นเค้กที่เราอบเอาไว้ เราก็เช็คได้ว่าเค้กเนี่ยเขาสุกแล้วโดยที่หาอะไรจิ้มตรงกลาง มีดแห้งๆนะคะ จิ้มไป ปึ้ง สะอาด แสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวก็เข้าขบวนการที่ตะกี้นี้ที่เราทำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้ออกมา แล้วก็จะมาคลุกด้วยตัวช็อกโกแลตที่เราละลายไว้นะคะ มา อันนี้เป็นผงโกโก้นะคะ เราก็ใช้ผงโกโก้ทิวลิป เราก็จะเอาไปเก็บตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เขาเซตตัวช็อกโกแลตเขาฟอร์มตัวเรียบร้อย แล้วก็สามารถที่จะใส่กล่องหรือว่าอะไรเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ใครก็ได้นะคะ
Or a little plate with a mountain, also nice in the morning, no? And you,
Yes, yeah, yeah.
yeah.
Okay, so we say goodbye.
Yes.
โอเค วันนี้นะคะกับช็อกโกแลตรัมพารีนค่ะ จากเชฟแดเนียลนะคะ แล้วกลับ มาพบกันใหม่กับครัว
Madame Tuang.
ห้าดาว
Ha, da.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย วันนี้ส่งความรักให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
Bye.